กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางรวมหวยลาววันที่ 15 เดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆ สูตรเลขกำลังวันนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะทุกคน เรามาเริ่มดูเลขในตารางกันเลยนะคะ สูตรเลขกำลังวันนะคะ เลขในตารางจะมีเลข1นะคะ 2เนาะ8นะคะ5 7นะคะ9แล้วก็เลข0นะคะทุกคน เลขเด่นจะอยู่ตรงกลางนะคะ เด่นจะเป็นเลข5และเลข7นะคะเนาะตัวเจาะจะมี51นะคะ52เนาะ70นะคะ79นะคะเนาะมาต่อกันที่ตัวกันอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ จะเป็นเลข8เนาะ นะคะ เลข8ตัวเจาะมี81 82 87นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบเนาะ10นะคะ29นะคะ แล้วก็58นะคะเนาะอย่าลืมกลับหัวนะคะ เลข9กับเลข6ตรงนี้จะได้เป็น76นะคะ แล้วก็26นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนจะซื้อเลขเบิ้ลนะคะ88แล้วก็99นะคะทุกคน99เป็น66ได้เป็น96ได้ด้วยนะคะเนาะมาต่อกันตรงนี้นะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะ5ชุดเนาะ51นะคะ79นะคะ81นะคะ87เนาะแล้วก็10นะคะ ห้ามลืมกันเลขพี่น้องนะคะ50นะคะ71เนาะ80นะคะ1100นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบกันนะ ถ้าไม่ชอบก็เล่นแต่หมึกสีน้ำเงินนะคะ ที่ต้องเขียนให้ตัวใหญ่ๆนะคะนะตัวเล็กๆไม่ชอบนะคะหมึกสีดำไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเนาะนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่สายวิ่งรูดนะคะ เน้นวิ่งรูดอยู่แล้วเนาะทุกคน เน้นวิ่งรูดที่ตัวเด่นก็คือเลข5และเลข7นะคะเนาะแล้วก็มาต่อกันที่สูตรเม็ดเดียว เม็ดเดียวจะเป็นเลข4นะคะ เนาะมาต่อกันที่เลขชุด3ตัวบนนะคะทุกคน3ตัวบนนะคะ รวมหวยลาววันที่15เนาะชุดแรกนะคะ910นะคะทุกคน381เนาะ579นะคะ429นะคะ787เนาะแล้วก็851นะคะ กลับหัวเลข9กับเลข6นะคะ610นะคะ576นะคะ426เนาะแล้วก็ห้ามลืมกันเลขหามแบบนี้นะคะ878นะคะเนาะส่วนตัวเน้นนะคะเพื่อนๆ 910 นะคะ 579 เนาะแล้วก็ 787 นะคะ ท่านไหนที่ชอบตามเลขพี่น้องเนาะนะคะ การเลขพี่น้อง 911 900 นะคะ 380 นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น 850 นะคะ การเลขเบิ้ล 991 นะคะ 990 นะคะ ส่วนเลขธูปนะคะ เลขธูปจะเป็นเลขนี้เนาะ 767 นะคะ เลขธูป 767 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ เนาะ 767 ท่านไหนชอบเลข 6 จิ้ม 767 ท่านไหนชอบเลข 9 จิ้ม 797 นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านไหนที่สนใจกล่องสุ่มนะคะเพื่อนๆ นะคะ กล่องสุ่ม 159 บาทนะคะ แอดไลน์ตรงนี้มาได้เลย LUCKY ขีดตรงกลางเลข 99 ตัวต้อมพารวยนะคะ สินค้าในกล่องสุ่มจะเป็นสินค้าที่ต้อมให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บูชาและก็ที่มีขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่นะคะเนาะหนังสือทำนายฝันนะคะ แล้วก็ชุดธูปต่างๆนะคะเนาะมูลค่าสินค้าในกล่องมากกว่า 159 บาทแน่นอนนะคะเนาะ แหวนปีเสียออกไปแล้ว1วงนะคะเนาะยังเหลือแหวนตะปูนะคะทุกคนเนาะบางท่านได้ธูป30 แท่งชุดหนึ่งนะคะ ได้เป็น ชุดถุงแดงชุดหนึ่งนะคะ ได้สบู่อีก2ก้อนนะคะนะบางท่านได้เป็น เข็มกลัดท้าวเวสสุวรรณนะคะ คือปังมากๆเลยนะคะ สินค้า นะคะในกล่องมูลค่ามากกว่า 159 บาทนะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้ LUCKY ขีดตรงกลางเลข99 ตัวนะคะ ต้องขอตัวลาและจบไลฟ์เพียงเท่านี้ ท่านไหนที่ชอบสูตรนี้สามารถนำไปเล่นลาวพัฒนาได้ด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย